Welcome BACK to Channel สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาพูดถึงรถ SUV ที่กำลังเป็นที่จับตามองจาก Toyota ที่หลายคนรอคอยกันอย่างใจจดใจจ่อนั่นก็คือ Toyota Highlander 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดรถครอบครัวขนาดกลางที่มาพร้อมกับดีไซน์หรูหราเทคโนโลยีจัดเต็ม และสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมือง และการเดินทางไกล ซึ่งบอกเลยว่าคันนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างมากสำหรับครอบครัวในประเทศไทย ที่ต้องการรถอเนกประสงค์ที่ครบเครื่อง เริ่มจากภาพรวมการออกแบบภายนอก Toyota Highlander รุ่นใหม่ นี้ปรับโฉมใหม่ ให้ดูกลมกลืนกับ DNA ของ Toyota ยุคใหม่ ช่วงหน้ารถดีไซน์ กระจังหน้าขนาดใหญ่ ทรงหกเหลี่ยมที่ตกแต่ง ด้วยโครเมียมเส้นบางๆทำให้ดูหรูหรา แต่ยังคงความสปอร์ตอย่างลงตัวไฟหน้าเป็นแบบเลดดีไซน์เฉียบคม พร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ดูโฉบเฉี่ยวสมัยใหม่ กันชนหน้ามีเส้นสายที่เน้นความดุดัน มากขึ้นด้านข้างตัวรถเน้นเส้นโค้งที่ดูพลิ้วไหวทำให้ตัวรถดูมีมิติไม่เทอะทะเหมือน SUV ขนาดใหญ่ทั่วไป ล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วดีไซน์ใหม่ ที่ทำให้ตัวรถยืนบนถนนได้อย่างสง่างาม ด้านท้ายของ Highlander 2026 เรียกได้ว่าดูดีไม่แพ้ด้านหน้าด้วยไฟท้ายแบบเลดทรงเรียวยาวที่เชื่อมต่อกัน เป็นเส้นเดียวคล้ายกับดีไซน์ที่เราเห็นในรถหรูของยุโรปเสริมให้ดูพรีเมียมยิ่งขึ้นฝากระโปรงท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า และแน่นอนว่ามีระบบ kick sensor ที่แค่ใช้เท้าแตะใต้กันชนก็เปิดฝาท้ายได้สะดวกมากๆสำหรับครอบครัวที่ช้อปปิ้งหรือถือของเยอะๆ เมื่อเข้ามาดูภายใน Highlander 2026 ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศภายในเต็มไปด้วยความหรูหรา และความกว้างขวางเบาะนั่ง 3 แถว 7 ที่นั่งรองรับทั้งครอบครัวใหญ่ หรือจะใช้เดินทางกับเพื่อนๆ ก็ลงตัววัสดุที่ใช้เป็นหนังคุณภาพสูงตัดเย็บ ด้วยด้ายสีตัดที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมคอนโซลกลางมา พร้อมจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ถึง 14 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay แบบไร้สายและ Android Auto พร้อมระบบเสียงพรีเมียมจาก JBL ที่ให้คุณภาพเสียงรอบทิศทาง เบาะผู้ขับและผู้โดยสารด้านหน้ามีระบบปรับไฟฟ้า พร้อมระบบระบายอากาศและทำความร้อน ส่วนเบาะแถว 2 สามารถเลื่อนและปรับเอนได้อย่างอิสระมีช่องแอร์แยกและพอร์ตชาร์จ USB-C ทุกตำแหน่ง นั่งด้านหลังสุดแถวที่ 3 ถึงแม้จะเหมาะกับเด็กหรือวัยรุ่นมากกว่าแต่ยังคงมีพื้นที่ใช้งานได้จริง และสามารถพับราบลงเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้เยอะมาก ในเรื่องเทคโนโลยี Highlander รุ่นใหม่นี้ก็จัดเต็ม ด้วยระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุด ที่รวมถึงระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน อัตโนมัติระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน พร้อมตรวจจับคนเดินถนนและจักรยานระบบเตือน และช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนรวมไปถึงกล้องรอบคัน 360 องศาที่ใช้งานได้ชัดเจนมากเหมาะกับการขับในเมืองที่พื้นที่จอดรถค่อนข้างจำกัด ทางด้านขุมพลัง Toyota Highlander 2026 มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินเทอร์ 4 ลิตร และเครื่องยนต์ไฮบริดเจเนเรชันใหม่ ที่ให้กำลังรวมเกือบ 250 แรงม้าจุดเด่นคือการประหยัดน้ำมันที่ดียิ่งขึ้นเหมาะกับสภาพการใช้งานจริงในประเทศไทย โดยเฉพาะคนที่ต้องเดินทางในเมืองที่การจราจรติดขัด ระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลขับสนุก และให้ความมั่นใจในการเร่งแซง ช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่ให้ซับแรงกระแทกได้ดียิ่งขึ้น เข้าโค้งมั่นคงมากกว่ารุ่นก่อนระบบขับเคลื่อน4ล้อ Dynamic Torque Vectoring AWD ช่วยให้ควบคุมรถได้ดีในทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นถนนลื่นฝนตกหรือขึ้นเขาขับแล้ว ให้ความรู้สึกมั่นใจทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร ในด้านราคาสำหรับตลาด